ไวรัสตับอักเสบซีติดต่อกันทางเลือด การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน แต่มีผู้ป่วยบางท่านได้รับเชื้อโดยไม่ทราบแหล่งที่มา ทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีปัจจัยเสี่ยงอยู่มากมายครับ เช่นว่าอาจจะเป็นผู้ที่ได้รับเลือดก่อนปีพุทธศักราช 2535 เพราะตอนนั้นยังไม่มีการตรวจหาเชื้อไวรัสตับอักเสบซีกัน เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่ได้รับอุบัติเหตุเข็มตำก็เสี่ยง ผู้ป่วยติดยาเสพติดใช้เข็มฉีดยาร่วมกันนี่ก็เสี่ยง รักร่วมเพศก็ติดได้ครับ การสักหรือเจาะก็ไม่พ้นครับ ติดได้เหมือนกัน เห็นไหมล่ะว่าปัจจัยมันมีมากมาย แต่จะเจอเยอะในเคสที่ติดผ่านเลือดและเข็มนี่แหละครับ เวลาที่ผมเข้าไปในร่างกายคุณ ทีเด็ดของผมก็คือ คุณแทบจะไม่มีอาการป่วยอะไรเลย คล้ายๆกับไวรัสตับอักเสบบีนั่นแหละครับ อาจจะมีบ้างนะ ที่จะอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน ปวดชายโครงขวา ปวดกล้ามเนื้อและข้อ โอ้ยปวดปวด แต่ผมสัญญาครับว่าผมจะเชือดนิ่มๆ เพราะนานไปกว่าคุณจะรู้ว่ามีผมอยู่ คุณก็ติดเชื้อไวรัสอย่างผมเรื้อรังไปแล้วล่ะครับ แล้วสุดท้ายไม่นานครับ คุณก็จะรับตับแข็ง ไม่ก็มะเร็งตับไปเต็มๆ วิธีเดียวที่คุณจะรู้ว่ามีผมอยู่ เหมือนไวรัสตับอักเสบบีเลยครับ คือเจอหมอสถานเดียวครับ